จุดเริ่มต้นสำคัญอันดับแรกของการผลิตพืชในสายการผลิตท่อนพันธุ์คือการเลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่ดีในการปลูก การเลือกท่อนพันธุ์ดี สะอาดปลอดโรค จะมีผลโดยตรงต่อจำนวนต้นที่อยู่รอด ไปจนถึงผลผลิตที่จะเก็บเกี่ยว การใช้ท่อนพันธุ์ดีจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดต้นทุนการผลิต และขณะเดียวกันก็ช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรด้วยเช่นกัน โดยกองขยายพันธุ์พืชมีการดำเนินการผลิตและขยายท่อนพันธุ์ที่สำคัญได้แก่ มันสำปะหลังและอ้อย สำหรับการผลิตและขยายพันธุ์มันสำปะหลัง กองขยายพันธุ์พืชมอบหมายให้ศูนย์ขยายพันธุ์พืชดำเนินการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ดีในแปลงแม่พันธุ์จำนวน 6 ศูนย์ได้แก่ กองขยายพันธุ์พืชตระหนักถึงปัญหาการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง จึงได้ดำเนินการผลิตและขยายพันธุ์มันสำปะหลัง เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนพันธุ์สะอาด และสามารถทนต่อโรคใบด่างมันสำปะหลัง โดยใช้เทคโนโลยีการขยายพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดแบบเร่งรัด และการจัดทำแปลงพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์หลัก สำรองพันธุ์สำหรับเกษตรกร ตลอดจนจัดทำแปลงทดสอบ เพื่อเปรียบเทียบระหว่างวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยี วิธีแบบเร่งรัด กับวิธีการใช้ท่อนพันธุ์ปลูกในแปลงโดยตรง สำหรับการผลิตและขยายพันธุ์อ้อย ทั้งอ้อยโรงงานและอ้อยคั้นน้ำ ดำเนินการโดยศูนย์ขยายพันธุ์พืชจำนวน 9 ศูนย์ได้แก่ การผลิตและขยายพันธุ์อ้อยของศูนย์ขยายพันธุ์พืช ใช้วิธีปลูกท่อนพันธุ์ลงแปลงเพื่อขยายพันธุ์ใน 2 ลักษณะ คือการใช้พันธุ์ที่มาจากการชำข้อตาอ้อย และการใช้พันธุ์จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สำหรับการใช้ท่อนพันธุ์ปลูกลงแปลงเพื่อขยายพันธุ์เป็นวิธีการที่นิยมปฏิบัติกัน โดยท่อนพันธุ์ดีต้องใช้การตัดด้วยแรงงานคน เพื่อไม่ให้ตาของอ้อยเสียหาย ซึ่งจะส่งผลต่อการปลูกในฤดูผลิตถัดไป โดยการปลูกอ้อยจากข้อตาเป็นวิธีการขยายพันธุ์อ้อยแบบเร่งรัด และยังช่วยลดการใช้พันธุ์ได้อีกทางหนึ่งด้วย ส่วนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นการขยายพันธุ์อ้อยผ่านวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทางห้องปฏิบัติการของกองขยายพันธุ์พืชและศูนย์ขยายพันธุ์พืช กองขยายพันธุ์พืชกรมส่งเสริมการเกษตร มีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานการขยายพันธุ์พืช ในสายการผลิตท่อนพันธุ์ โดยตระหนักถึงความสำคัญในการเตรียมท่อนพันธุ์ที่ดี มีคุณภาพ ปราศจากโรคระบาด เพื่อให้เกษตรกรมั่นใจในท่อนพันธุ์ที่ได้รับจากศูนย์ขยายพันธุ์พืช ทั้งนี้กองขยายพันธุ์พืชยังได้มีการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือต่างๆ เช่น กรมวิชาการเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย เพื่อนำท่อนพันธุ์ที่ได้รับการรับรองพันธุ์และมีมาตรฐาน มาจัดทำแปลงผลิตพันธุ์พืชพันธุ์ดี รวมทั้งต่อยอดการส่งเสริมพืชพันธุ์ดีจากงานวิจัย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนางานด้านการเกษตร สนใจติดต่อเพื่อขอรับการสนับสนุนองค์ความรู้ ข้อมูลต่างๆ และงานบริการด้านการขยายพันธุ์พืชได้ ที่กองขยายพันธุ์พืช และศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 1-10 กรมส่งเสริมการเกษตร พืชพันธุ์ดีต้องที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืช กรมส่งเสริมการเกษตร